สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN นะครับ channel ที่จะมาคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่จะมาพูดคุยกันนะครับ เป็นซีรีส์ของทางช่อง OCN นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ารอบนี้จะมาแบบใสๆขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ว่ายังคงความ dark เหมือนเดิมนะฮะ จะเป็นเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวกับกลุ่มนักล่าปีศาจนั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า The Uncanny Counter นะครับ เคาน์เตอร์ คนล่าปีศาจนั่นเองครับ
우리가 하는 일이다.
할게요. 카운터.
สำหรับซีรีส์เรื่อง The Uncanny Counter นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของโซมุนนะครับที่รับบทโดยโจบยองกยูนะครับเขานะครับเป็นเด็กนักเรียนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับที่ในอดีตนะครับเคยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับทำให้ขาของเขาเสียไปข้างหนึ่งนะครับที่วันหนึ่งนะครับเขาต้องมาเจอกับเหตุการณ์ประหลาดนะครับเมื่อมีลำแสงลำแสงหนึ่งนะครับพุ่งมาใส่ในตัวเขานั่นเองนะครับทำให้เรื่องราวทั้งหมดจึงเริ่มต้นขึ้นนะครับเมื่อเขาได้มาพบกับกลุ่มเคาน์เตอร์นะครับซึ่งเป็นกลุ่มคนที่เป็นนักล่าปีศาจหรือวิญญาณร้ายนะครับที่มาแฝงตัวครับโดยมีร้านบะหมี่เป็นฉากบังหน้าแต่จริงๆแล้วพวกเขาก็เป็นเสมือนยมทูตของปรโลกนั่นเองนะครับทำให้โซมุนนะครับจึงต้องมาร่วมมือนะครับกับกลุ่มเคาน์เตอร์นะครับในการตามล่านะครับเหล่าปีศาจและวิญญาณร้ายที่หลบมาแฝงตัวอยู่ในโลกมนุษย์ให้หมดสิ้นไปนั่นเองนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง The Uncanny Counter นะครับเคาน์เตอร์คนล่าปีศาจนั่นเองครับก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าครับครั้งแรกที่ได้ดูนะครับก็มันจะมีอารมณ์คล้ายๆกับได้ดูเรื่องMystic Pop Up Bar นะครับเพราะว่ามันเป็นการทำงานร่วมกับ ปรโลกอีกแล้วนะฮะแล้วก็มีความเป็นองค์กรองค์กรนิดนึงครับทำให้ผมก็นึกถึงเรื่องแบบ Brugal อะไรพวกนี้นะครับเป็นธีมผสมผสานกันประมาณ2เรื่องนี้นะครับแล้วก็มาผสมกับเรื่องในโรงเรียนนิดนึงเกี่ยวกับการกลั่นแกล้งกันการถูกรังแกในโรงเรียนด้วยครับเป็นการที่ผสมผสานกันนะครับแล้วก็ยังมีความ OCN อยู่เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าฉากรุนแรงต่างๆหรือว่าการสืบสวนคดีต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ของ OCN ยังอยู่กันครบเลยนะครับ ก็ต้องเกริ่นกันก่อนนิดนึงนะครับเกี่ยวกับกลุ่มเคาน์เตอร์นะฮะก่อนที่เราจะไปพูดถึงในเรื่องนะฮะกลุ่มเคาน์เตอร์นะครับเป็นเสมือนนะครับตัวแทนของยมทูตนะครับที่มีหน้าที่ในการตามล่านะครับแล้วก็จับกลุ่มเหล่าปีศาจนะฮะหรือว่าวิญญาณร้ายที่หลบมาแฝงตัวอยู่ในโลกมนุษย์นั่นเองนะครับซึ่งตัวกลุ่มเคาน์เตอร์พวกนี้จะมีความสามารถพิเศษนะครับที่มีร่างกายที่แข็งแรงกว่ามนุษย์ประมาณ3เท่านะครับแล้วก็สามารถวิ่งได้ไวกว่ามีพละกำลังเยอะนะครับแล้วก็จะมี skill พื้นฐานครับนั่นก็คือการที่เขาสามารถอ่านความทรงจำของคนได้นะครับมีการลบความทรงจำได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้คนหลับได้ด้วยนะฮะซึ่งในแต่ละคนเองก็จะมี skill ที่เป็นเฉพาะทางของเขาแตกต่างกันออกไปนะครับบางคนก็แข็งแรงเป็นพิเศษบางคนก็สามารถอ่านความทรงจำได้ดีมากๆเลยหรือว่าบางคนก็สามารถสแกนหาพวกวิญญาณร้ายครับในรัศมีที่กว้างมากๆได้นะครับแล้วแต่คนนะฮะ พวกเขาครับจึงเปรียบเสมือนเป็นยมทูตนะครับที่จะคอยตามล่าพวกปีศาจเหล่านี้นั่นเองนะครับทีนี้ครับก็ขอมาพูดถึงโครงสร้างของโลกของ Uncanny Counter ก่อนนะครับก็คือ เหล่าปีศาจนะครับที่จะมาอยู่บนโลกได้นะครับจะต้องผ่านการสิงสู่มนุษย์เท่านั้นนะครับซึ่งมนุษย์ที่อยู่ในเกณฑ์คือเป็นมนุษย์ที่ชั่วร้ายอยู่แล้วหรือเป็นมนุษย์ที่แบบมีการฆาตกรรมอยู่แล้วนะครับซึ่งปีศาจเหล่านี้จะมาสิงสู่คนนะครับเพื่อที่จะให้คนไปฆาตกรรมต่อนะครับซึ่งหลังจากที่ฆาตกรรมเสร็จพวกปีศาจพวกนี้จะดูดกินวิญญาณของมนุษย์ที่ตายที่เป็นเหยื่อนะครับแล้วก็มาเพิ่มพลังให้กับตัวเองนะครับซึ่งปีศาจก็มีการแบ่งเลเวลเหมือนไคจูเลยครับก็มีแบบเลเวล1เลเวล2นะครับซึ่งสูงสุดนะตอนนี้ที่เห็นก็คือเลเวล3นะครับซึ่งเก่งมากๆเลยนะครับ เห็นว่ากลุ่มเคาน์เตอร์นะครับว่าเก่งมากๆโอ้โหมีพละกำลังเยอะนะครับทำไปเล่นไปครับต้องลุมนะครับถึงจะชนะพวกปีศาจพวกนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เคาน์เตอร์มาตามล่าปีศาจเหล่านี้นะครับคือเขาก็ต้องเสี่ยงชีวิตเข้ามาต่อสู้กับเหล่าปีศาจเลยนะฮะแต่ก็ไม่เชิงว่าการที่เหล่าเคาน์เตอร์นะครับถ้ามาสู้กันตัวตัวบางทีมันอาจจะไม่ชนะนะครับทำให้เคาน์เตอร์ก็จะมีเขตแดนนะครับหรือเป็นพื้นที่นะครับที่เราจะเห็นใน teaser นะครับนั่นก็คือเป็นพวกเสาลำแสงขึ้นมาปูเป็นอาณาเขตไว้นะครับอาณาเขตตัวนี้นะครับก็เปรียบเสมือนเป็นพื้นที่ที่จะเพิ่มพลังนะครับให้กับเหล่าเคาน์เตอร์นะครับในการที่จะมีพลังมากขึ้นนะครับจากเดิม3เท่าเป็น5เท่าแทนนะครับเพื่อที่จะมาต่อสู้กับเหล่าปีศาจนั่นเองนะครับแต่ว่าที่น่าเสียดายนะครับคือเหล่าพวกพื้นที่หรือว่าเขตแดนพวกนี้มันปรากฏแบบสุ่มนะครับมันไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะเกิดตรงไหนนะครับทำให้เหล่าเคาน์เตอร์ก็ต้องคอยตามหาพื้นที่นะครับแล้วก็ล่อเหล่าปีศาจเข้าไปในพื้นที่นะแล้วก็ต่อสู้กันนั่นเองนะครับทีนี้นะครับในฝั่งของตัวเคาน์เตอร์เองครับหลักการเดียวกันเดะเลยครับอย่างปีศาจครับจำเป็นจะต้องสิงสู่ร่างมนุษย์ในการที่จะมาอยู่ที่โลกมนุษย์ใช่ไหมฮะเหล่าเคาน์เตอร์ก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเหล่าเคาน์เตอร์ก็คือคนที่อยู่ในภาวะโคม่านะครับหรือว่าเกือบที่จะตายแล้วนะครับแต่ว่าจะมีเหล่า วิญญาณนะครับที่มาจากยุงนะครับซึ่งอันนี้ <laughs> ชื่อมันจะแปลกๆนิดนึงนะครับไม่ใช่แมลงนะฮะคือยุงเนี่ยมันจะเป็นเขตที่อยู่ระหว่างโลกแห่งความเป็นกับโลกแห่งความตายเป็นเขตที่อยู่กึ่งกลางนั่นเองนะครับซึ่งจะมีเหล่าวิญญาณที่คอยพิทักษ์คอยดูแลควบคุมในเขตยุงอยู่นะครับซึ่งหนึ่งในวิญญาณตัวนั้นก็ชื่อว่าวีเกนนั่นเองนะครับซึ่งวีเกนเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการที่จะคอยไปเสาะหาคนที่กำลังอยู่ในสภาพโคม่านะครับแล้วก็เข้าไปสิงร่างคนเหล่านั้นนะครับให้กลายเป็นเคาน์เตอร์นะครับซึ่งทำให้คนเหล่านั้นนะครับก็เหมือนมีโอกาสครั้งที่2ในชีวิตนะครับในการมีชีวิตขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ทำหน้าที่เป็นเคาน์เตอร์เพื่อชดใช้หนี้ให้นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องทั้งหมดเหล่านี้ครับจะต้องเป็นความลับนะครับแล้วก็เหล่าเคาน์เตอร์ห้ามเอาพลังเนี้ยไปใช้ในเหตุส่วนตัวหรือไปใช้ฆาตกรรมคนอื่นนั่นเองนะครับ ทำให้เรื่องราวของโครงเรื่องของกลุ่มเคาน์เตอร์กับการล่าปีศาจก็เป็นประมาณนี้ครับในการที่จะต้องไปตามล่าพวกปีศาจที่หลบหนีมาจากปรโลกนะครับแล้วก็ทำการจับกลุ่มแล้วก็ส่งพวกเขากลับไปที่ปรโลกนั่นเองนะครับเป็นหน้าที่ของเหล่าเคาน์เตอร์นะฮะ ทีนี้ครับมาพูดถึงตัวเนื้อเรื่องดีกว่านะครับเนื้อเรื่องหลักๆก็จะมาพูดถึงเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าโซมุนนะครับที่รับบทโดยโจบยองจูนะครับ ซึ่งผลงานล่าสุดของหนุ่มคนนี้นะครับนั่นก็คือเรื่อง Hot Stove League นั่นเองนะครับตัวโซมุนนะครับก็จะเป็นเด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะฮะที่ในอดีตก็เคยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์กับพ่อกับแม่ของเขานะครับทำให้เขาสูญเสียทั้งพ่อแม่ไปด้วยแล้วก็สูญเสียขาข้างหนึ่งของเขาไปด้วยครับซึ่งด้วยสภาพร่างกายที่ไม่พร้อมครับทำให้เขาก็ ใช้ชีวิตส่วนใหญ่นะครับในการวาดรูปนะครับวาดตัวการ์ตูนที่เป็นฮีโร่ในจินตนาการของเขานะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเพื่อนๆของเขานะฮะจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับก็ได้มีเหตุการณ์ประหลาดนะครับเมื่อมีลำแสงลำแสงหนึ่งนะครับที่พุ่งมาใส่ในตัวเขาครับนั่นก็คือตัววีเกนนั่นเองนะครับที่กำลังตามหาคู่หูคนใหม่นะฮะทำให้โซมุนก็ได้รับพลังของเหล่าเคาน์เตอร์เข้ามาในตัวนะครับแล้วก็ได้มารับรู้นะครับถึงโลกของเคาน์เตอร์ที่ต้องตามล่าปีศาจนะครับซึ่งเขาจะต้องเลือกนะครับว่าเขาจะเข้าร่วมหรือเปล่านะครับเพราะว่าเคสของโซมุนเป็นเคสพิเศษที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนเพราะว่าโซมุนไม่ได้อยู่ในภาวะโคม่านะครับแต่ว่าวีเกนสามารถสิงร่างได้ครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะฮะซึ่งถ้าโซมุนเลือกที่จะมาอยู่เข้าร่วมกับทีมเคาน์เตอร์นะเขาก็ต้องมาฝึกฝนร่างกายนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ในการเป็นเคาน์เตอร์ในการตามล่าปีศาจนะครับและที่แน่นอนเขาก็ต้องเสี่ยงชีวิตด้วยครับทำให้เขาต้องชั่งใจว่าปัจจุบันครับที่เขาต้องมีชีวิตอยู่เพื่อเลี้ยงดูคุณตาคุณยายเนี่ยเขาจะเอาชีวิตของเขามาเสี่ยงกับกลุ่มเคาน์เตอร์ด้วยหรือเปล่านั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับก็จะมาพูดถึงฝั่งโซมุนอีกเพิ่มอีกนิดนึงก่อนจะข้ามไปตัวละครอื่นนะครับก็คือ ในฝั่งของโซมุนเองครับนอกจากเคสที่เขาจะต้องมีการมาร่วมมือกับกลุ่มเคาน์เตอร์แล้วมันจะมี background ของเขาที่ไปเกิดอยู่ที่โรงเรียนด้วยนะครับเพราะว่าในเคสนี้เองครับก็จะมีเคสเกี่ยวกับการกลั่นแกล้งกันในโรงเรียนการรังแกกันมีพวก ลูกคนรวยมีพวกอันธพาลอยู่ในโรงเรียนนะครับแล้วก็แกล้งคนที่อ่อนแอกว่าครับซึ่งกลุ่มของพระเอกก็เป็นหนึ่งในที่โดนจับตามองเป็นพิเศษนะครับทำให้การที่เขามีพลังกลับมาครั้งนี้เนี่ยเขาจะไปทำยังไงกับกลุ่มอันธพาลเหล่านี้ที่เคยแกล้งเขากับเพื่อนๆนั่นเองนะครับก็ของฝั่งพระเอกก็ประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับในกลุ่มของเคาน์เตอร์เองครับก็จะมีสมาชิกอีก3คนนะครับที่ต้องพูดถึงนะครับคนแรกนะครับนั่นก็คือตัวโดฮานานะครับที่รับบทโดยคิมเซจองนะครับซึ่งสาวคนนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในสมาชิกไอดอล IOI นั่นเองนะครับและสำหรับผลงานซีรีส์ล่าสุดของเธอก็คือเรื่อง I Wanna Hear Your Song นั่นเองครับผม สำหรับสาวคนนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในกลุ่มเคาน์เตอร์นะครับที่มีฝีมือค่อนข้างไม่ธรรมดาเลยนะครับเธอนะครับมีความสามารถพิเศษที่เหนือกว่าคนอื่นนั่นก็คือเรื่องของการอ่านความทรงจำของคนที่อ่านได้ลึกอ่านได้ย้อนในอดีตได้มากกว่าคนอื่นนะครับแล้วก็เธอมีพลังในการตรวจจับตัวเหล่าปีศาจนะครับที่มีรัศมีเกินกว่า100กิโลเมตรได้นะครับคือเก่งมากๆนะครับเป็นเหมือนหน่วย scouter นะครับหรือว่าหน่วยสำรวจนั่นเองนะครับแต่สำหรับการต่อสู้ของเธอก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเธอก็สามารถรับมือกับพวกเหล่าปีศาจได้สบายๆเลยนะครับแต่ว่าเธอก็จะมีเอกลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คืออดีตของเธอนะครับยังไม่เปิดเผยนะครับแล้วก็ซึ่งทุกครั้งนะครับที่มีเหล่าเคาน์เตอร์คนอื่นนะครับที่จะมาพยายามแตะตัวเธอนะครับเพื่ออ่านอดีตของเธอก็จะถูกเธออัดไปนั่นเองนะครับทำให้ตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับตัวละครต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวคาโมทักนะครับที่รับบทโดยยูจุนซังนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของเขานะครับนั่นก็คือเรื่อง Guestful Friends นั่นเองนะครับ ตัวคาโมทักนะครับก็เปรียบเสมือนเป็นพี่ใหญ่นะครับของกลุ่มเคาน์เตอร์นะครับซึ่งเขานะครับมีความสามารถในการต่อสู้สูงเป็นพิเศษนะครับมีพละกำลังที่เหนือกว่าคนอื่นนะครับและที่สำคัญนะครับในอดีตเขาเคยเป็นตำรวจด้วยนะครับแต่ว่าเขาสูญเสียความทรงจำไปเนื่องจากว่าตอนที่เขาโคม่าคือเขาตกตึกลงไปนะครับซึ่งตัวละครนี้นะครับก็เปรียบเสมือนเป็นอาจารย์ของตัวโซมุนนะครับและที่สำคัญคือเขานะครับมีความเกี่ยวข้องกับครอบครัวของโซมุนด้วยนะครับซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องติดตามรับชมในซีรีส์นะครับว่า ทั้งสองคนนะครับระหว่างโซมุนกับตัวคาโมทักนะครับมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะฮะแล้วก็ตัวละครสุดท้ายนะครับนั่นก็คือตัวชูแมอกนะฮะที่รับบทโดยยอมพยรันนะครับซึ่ง <laughs> เจ๊คนนี้นี่คือแบบเล่นหลายเรื่องมากๆนะครับแล้วก็เรื่องล่าสุดก็คือเรื่อง Mystic Pop Up Bar นะครับที่เล่นเป็นทั้งยอมรานะครับซึ่งก็เกี่ยวกับปรโลกเช่นเคยนะครับแล้วก็ผลงานล่าสุดที่แบบสร้างชื่อให้เธอจริงๆก็คือเรื่อง When the Camellia Blooms นั่นเองนะครับตัวชูแมอกนะครับก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับแม่ๆของคนในกลุ่มนะครับแล้วก็ตัวร้านบะหมี่ที่เปิดบังหน้าก็ใช้ชื่อของแกด้วยครับชื่อว่าเป็นร้านบะหมี่ออนนี่นะครับร้านบะหมี่พี่สาวนะครับซึ่งเธอทำหน้าที่เป็นแม่ครัวที่ทำอาหารอร่อยมากๆนะฮะ ตัวจูแมอกนะครับก็จะมีพลังพิเศษนะครับในการรักษานะครับที่เหนือกว่าคนอื่นนะครับเธอเป็นเหมือนหน่วยรักษาหน่วยพยาบาลของทีมนะครับแล้วก็เป็นคล้ายๆกับเป็นคุณแม่ที่คอยคุมเหล่าเด็กน้อยตัวปัญหาอีก3คนในทีมนั่นเองนะครับซึ่งประวัติของเธอยังไม่เปิดเผยนะครับแต่ว่าก็ถือเป็นเคาน์เตอร์คนหนึ่งที่อยู่แรกๆในทีมเลยนะครับทำให้ตัวละครทั้ง4ตัวนะครับของกลุ่มเคาน์เตอร์ก็จะค่อนข้างมีบทบาทที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็มีอดีตที่ไม่เหมือนกันด้วยทำให้นอกจากเรื่องหลักๆที่กลุ่มเคาน์เตอร์จะต้องไปสู้กับเหล่าปีศาจนะครับเราก็ต้องมาคอยดูถึงอดีตนะครับของเหล่าตัวละครด้วยครับซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับ ทำให้ ซีรีส์เรื่อง The Uncanny Counter นะครับหลังจากดูผมดูไปประมาณสัก3ตอนแล้วนะครับก็รู้สึกว่าค่อนข้างสนุกพอสมควรเลยนะฮะมีการปู background ของโลกที่มีปีศาจที่หลบมาอยู่ที่ยมโลกนะครับแล้วก็แบ่งเลเวลเหมือนไคจูด้วยทำให้เหล่าเคาน์เตอร์ครับจะต้องมารับมือต้องมาวางแผนในการจับกลุ่มด้วยนะครับซึ่งเราก็ต้องมารอดูต่อไปว่า ในอนาคตแล้วมันจะมีปีศาจที่เลเวล4ออกมาหรือเปล่าครับซึ่งมันจะเก่งขนาดไหนก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าระดับ3ก็อ้วกแล้วนะครับแล้วก็จะต้องมาดูครับอดีตแต่ละคนนะที่ปูในเรื่องไว้น่าสนใจนะครับโดยอย่างเช่นเคสของตัวคาโมทรัคที่มีความเกี่ยวข้องกับโซมุนด้วยนะครับหรือว่าแม้แต่ตัวโดฮานานครับที่เธอปิดบังอดีตของเธอไว้นะฮะ เรื่องนี้นะครับก็การแสดงของตัวละครอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเรื่องโอ้โหแอนิเมชันนะครับกราฟิก CG ต่างๆนะครับค่อนข้างทำมาดีฉากต่อสู้โอเคเลยนะครับแล้วก็พล็อตเรื่องน่าสนใจนะครับแล้วก็เวลาเราดูแล้วก็มีอารมณ์ร่วมกับตัวละครหลายๆตัวนะครับก็ คิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่แนะนำเหมือนกันนะครับกับสำหรับใครที่ชอบสายแบบ ดูเป็นซูเปอร์ฮีโร่เป็นดูเป็นกลุ่มคนพลังพิเศษในการตามล่า สิ่งชั่วร้ายอะไรประมาณนี้ครับเรื่องนี้ธีมประมาณนั้นเลยนะครับแต่ว่าฉากต่อสู้อาจจะธรรมดาไปนิดนึงนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่คือเขาใช้ศิลปะการต่อสู้ด้วยมือเปล่าซะมากกว่าครับไม่ได้ใช้อุปกรณ์นะครับแล้วก็เน้นเรื่องการ free running นะครับหรือว่า parkour ตามหลังคาตามท้องถนนที่ดูแล้วเพลินๆเหมือนกันนะฮะซึ่งต้องย้ำก่อนนะครับว่าเรื่องนี้นะครับเป็นซีรีส์ของทาง OCN นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าหลงจากปกหรือว่าธีมเรื่องที่มันดูสดใสสดใสนิดนึงนะครับความ dark ยังอยู่ครบนะครับเรื่องการตายการฆาตกรรมอะไรยังมาเต็มเหมือนเดิมแล้วก็ฉากก็ยังติดเรทนิดๆเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครไม่ชอบเลือดไม่ชอบอะไรมากๆก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับก็ ยังไงก็ต้องมาติดตามว่าสุดท้ายนะฮะในเรื่องมันจะออกไปทางไหนนะครับแล้วก็ต้องมาดูครับว่าสุดท้ายครับเหล่าเคาน์เตอร์จะสามารถจัดการปีศาจให้ออกไปจากโลกมนุษย์ให้หมดได้หรือเปล่านะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง The Uncanny Counter นะครับเคาน์เตอร์คนล่าปีศาจนั่นเองครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง The Uncanny Counter นะครับเคาน์เตอร์คนล่าปีศาจนะครับก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับก็ฉายอยู่ช่องทางของ NETFLIX นะครับช่องทางเดียวนะครับแล้วก็ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 3 ตอนนะครับวันนี้น่าจะมาอีกตอนหนึ่งนะครับก็ยังไงนะครับถ้าใครชอบการรีวิวของผมก็รบกวนกดไลค์นะฮะกด subscribe กำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้นะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย